รู้ไหมครับว่าคุณสามารถที่จะทำ Hover Swipe สีขาวในปุ่มแบบนี้ได้ง่ายมากๆ ด้วย HTML และ CSS ป่ะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีการทำพร้อมๆกับพี่โนเลยนะครับ วิธีการทำนะครับให้คุณมาที่แท็ก body พิมพ์ .bt แล้วกด enter พิมพ์ชื่อปุ่มที่เราต้องการ แล้วก็มาที่ title นะครับ จากนั้นกด enter แล้วก็พิมพ์ style กด enter 2 ที จากนั้นพิมพ์ body ปีกกาเปิดปิด แล้วก็พิมพ์ background color เป็น black จากนั้นก็พิมพ์ color white เพื่อทำตัวหนังสือสีขาวนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ .bt ปีกกาเปิดปิด พิมพ์ background จากนั้นพิมพ์ linear gradient พิมพ์ 45 deg จากนั้นพิมพ์ลูกน้ำแล้วก็พิมพ์ red ทำเป็นสีแดง แล้วก็ลูกน้ำพิมพ์ blue ทำเป็นสีน้ำเงิน จากนั้นพิมพ์ padding 1 em เพื่อทำปุ่มให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็พิมพ์ border radius 2 em เพื่อทำขอบให้โค้งมนครับ แล้วก็พิมพ์ display เป็น flex พิมพ์ justify content เป็น center เพื่อจัดตัวหนังสือให้อยู่กึ่งกลาง พิมพ์ position relative เพื่อให้ตัวที่จะสไวป์สีขาวอยู่ตำแหน่งเดียวกันกับปุ่ม จากนั้นก็พิมพ์ overflow เป็น hidden เพื่อไม่ให้สีขาวเนี่ยล้นออกข้างนอกตัวปุ่ม จากนั้นพิมพ์ .bt แล้วก็ตามด้วย pseudo before ปีกกาเปิดปิด แล้วก็พิมพ์ background color เป็น white สีขาว จากนั้นเอาเมาส์ไปชี้สีขาว แล้วก็ปรับให้มันแบบโปร่งใสสักเล็กน้อยนะครับ